สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับนะครับ แนะนำตัวเองหน่อยแล้วกัน นี่ทำมาตั้งหลายคลิปแล้วไม่เคยแนะนำตัวเองเลยนะครับผมพี่เสือ TigerUsedCars นะครับจำหน่ายรถยนต์มือ 2 กว่า 300 คัน มีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับขัวเดี่ยว cab 4 ประตูนะครับอยากได้ตัวไหนลอง add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมานะครับผมมีไลน์ @TigerUsedCars ไว้ให้นะครับถ้าลูกค้าสนใจท่านไหนก็ลอง add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับมารีวิวตัวนี้ Toyota Fortuner ปี 08 เครื่อง 3,000 4 wheel drive เครื่อง 3,000 4 wheel drive แต่งล้อแม็กมาแล้ว เครื่อง 3,000 4 wheel drive แต่งล้อแม็กผมขายให้ในราคาไม่ถึง 500,000 บาท คันนี้พี่ไปหาได้เลย ผมขายในราคาไม่ถึง 500,000 บาท 499,000 บาท ขาดอีก1,000ครบ 500,000 แถวหรือแถวบ้านเรียกครึ่งล้าน หรือแถวบ้านเรียกครึ่งล้าน คันนี้ขาย 499 499 กับโปรโมชั่น เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาท ตังค์ไม่ต้อง เครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องค้ำรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 09 นะ เครื่องเกียร์ 1 ปีนะ รับประกันให้มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมพี่เสือ TigerUsedCars คนนี้นี่แหละ รับซื้อคืนเต็มจำนวน รับซื้อคืนจำนวนนะครับใครอยากได้คันนี้นะครับ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ คันนี้ผ่อนเดือนละ 10,000 บาท คันนี้ผ่อนเดือนละ 10,000 บาท รายได้ 20,000 บาทขึ้นไป เอาเครื่อง 3,000 ขับ 4 ปี 08 ไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปอยู่นี้แล้วและอยากได้รถยนต์นะครับ LINE @TigerUsedCars Facebook TigerUsedCars YouTube Tiger Used Car หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 094 314 6666 094 314 6666 นะครับ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ถูกอกถูกใจแต่ยังไม่ถูกตัวรถ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากดูรถอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดใครดูแล้วถูกอกถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกงกิ้งกงกิ้งให้พี่เสือด้วยนะเปดงเปดาวได้นะไม่ว่ากันนะส่งหัวจงหัวใจมานะครับอ่ะมาจะเริ่มแล้วนะ กับตัวนี้ Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 ขับ 4 ดูตาไฟสวยงามมาก ดูกระจังหน้านะครับกระจังหน้าสวยมากนะมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะล้อแม็กเปลี่ยนมานะครับ เป็นตัวล้อแม็กลูกค้าเก่าเขาเปลี่ยนแม็กมานะครับ ตัวนี้เป็นขอบเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ไหน ดูตรงไหน 17อ่ะขอบ 17 นะ ขอบ 17 นะครับ กระจกข้างโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ตาโลโก้ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ดูนะครับ มือจับด้านสองด้านหลังเป็นโครเมียมแท้นะครับ แล้วก็บันไดนะครับ บันไดมีบันไดเหยียบให้นะครับ เครื่องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ขับเคลื่อนดีเซลอ่ะดูท้ายดูเปิดท้ายดูท้ายหลังให้ดูหน่อย เดี๋ยวให้เปิดท้ายให้ดูวนรอบคันรอบหลังให้ดูก่อนว่าชอบไหม ถ้าชอบก็มาเอาได้นะครับ ท่อรู้สึกว่าจะนี้เรียกท่อตีท่อมานะครับ ถ้าไม่ชอบท่อแบบนี้เอาออกให้ได้นะครับ ไม่เอาออกให้ได้เปลี่ยนเป็นปรับเป็นปกติได้ ที่สำคัญที่สุด เวลาซื้อรถเลือกรถต้องเลือกไงดูพี่ดูนี่เดิมๆอย่างนี้ นะครับเดิมๆรถผมอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดมานะครับแต่ว่าผมขายที่คุณภาพผมไม่ได้ขายที่ความสะอาดนะครับรถผมนะที่อื่นขายความสะอาดให้เขาขายไปผมขายรถที่คุณภาพนะครับผมขายรถที่คุณภาพจริงๆนะครับรถผมสวยรถผมดีรถผมเดิมผมขายแบบนี้นะครับไม่ดีไม่เดิมผมไม่ขายนะครับเห็นไหม Auto four นะครับ Auto four เดี๋ยวพาไปดู ห้องเครื่องหน่อย พาไปดูห้องเครื่องหน่อย อึ๊บ นะครับตาโตโยต้าอยู่ครบนะเห็นไหมตาโตโยต้าอยู่นะ ตาโตโยต้านะไล่หัวน็อตให้ลูกค้าดูหน่อยหัวน็อตด้านซ้ายพี่ดูเดิมไม่งัดไม่แงะไม่แกะไม่เกานะครับพี่ดูดินะครับดูนี่ นะเห็นไหมเดิมหมด และที่สำคัญพี่ดูเขาเรียกว่าฉนวนกันความร้อนพี่ดูดิเย็นเย็นไหมเย็นไหมนี่ผมมาดูอีกอย่างนึงว่าเย็นไหมก็ปี09พี่ของแท้ถ้าเกิดรถโดนชนมาไอกระจังหน้านี้หายหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นแผ่นใหม่ไม่กี่ตังค์เองแผ่นใหม่ 1,000-2,000 บาทหาได้เยอะแยะแต่ถามว่าทำไมผมไม่เปลี่ยนอ่ะพี่รถผมเดิม ถ้าผมเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ล่ะลูกค้ามองอ้าวทำไมเปลี่ยนอ่ะรถชนหรือเปล่าถูกไหม ไม่ใช่ว่าใหม่แล้วจะดีเสมอไปจะแจ้งให้ทราบไม่ใช่ใหม่แล้วมันจะดีเสมอไปนะอ้าวคราวนี้ดูหน้าจบแล้วอ่ะไปดูว่าเติมน้ำมันอะไรมาดูตามผมมานะตามผมมาดูว่าเติมน้ำมันอะไร นะครับ นี่นะดีเซลนะ ดีเซลนะเห็นไหมชัดเจนนะ ดีเซลนะยันเข้าหลังเลยนะครับดีเซลนะอ่ะคราวนี้จบแล้วเดี๋ยวผมจะไปลอง test รถกับดูภายในให้ลูกค้าดูนะว่ารถดีรถสวยรถงามเป็นยังไงนะครับสำหรับปี 09 แต่ผมขายรถผมขายสภาพให้นะไม่ได้ไปทั้งถูลูกถูกังอย่างนี้ไม่ใช่นะ ขายรถปรับสภาพให้นะดูนะไมล์ 170,000นะครับมี cruise control มีพวงมาลัย multi นะครับไมล์ 170,000นะ เอาแดดสะท้อน เดี๋ยวผมถ่ายเอง แดดสะท้อนนะมองไม่เห็นนะ โอ้มองไม่เห็นจริง ฮะเห็นไหมอ่ะ นะไมล์ 170,000นะกันนะมองไม่เห็นนะแดดสะท้อนนะมี cruise control นะเห็นไหม cruise control พวงมาลัย multi ซ้ายขวานะครับแล้วก็หน้าจอกล้องอ่ะตากล้องผมถือต่อได้เลยนะออโต้เครื่อง 3,000 นะดูนี่นะ ออโต้ four wheel นะครับป่า นะ test ได้ให้ดูนะครับปี 08 นะขาย 499 ถูกมากนะครับแต่เครื่อง 3,000 นะ เพราะว่าปี 05 06 เขายังขาย 40 กลางเลย นะครับนี่ได้ใหม่กว่าอีกตั้ง2 ปีนะครับแถมคนละหน้าด้วยนะครับน่าเล่นนะน่าเล่นนะ499ไม่แพงนะ นี่กล้องหลังนะ กล้องหลังนะ ไม่ใช่ไม่มีนะมีนะ เอาไป แป๊บหนึ่งคาดเบลแป๊บเดียว เริ่มเลยนะ เดี๋ยวดูซ้ายดูขวาก่อน ทางปลอด ไม่ต้องเบรกให้รู้ได้เลยขึ้นลึกแล้วนะใหญ่ๆเป็นไงเป็นไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่นว่าไงหนุ่มสาวว่าไง ชอบไม่ชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์พี่เสือหน่อย เหยียบขึ้นไหมวัยรุ่น ไปดิไปดิ ไป โอ้โถ ไปไหมไป ดูเบรก เหยียบขึ้นแล้วเบรกต้องอยู่ ที่อื่นเป็นไงผมไม่ทราบแต่ผมขายรถอย่างนี้ เหยียบให้ไปเบรกต้องให้อยู่เข้าโค้งต้องให้หนึบไม่ใช่ไปแถลงข้างทางไม่ใช่ซื้อรถทั้งทีซื้อไปใช้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราไม่ใช่ไปซื้อรถให้มันอันตรายเพิ่มขึ้นนะอย่าไปหวังของถูกนะเชื่อผม ไม่มีหรอกของดีและถูกในโลกนี้พี่ก็รู้ๆกันอยู่ นะครับ เป็นไงไม่มีเบรกบางคนถามพี่เสือ แต่ไม่เคยมีคนทักนะว่าทำไมไม่เบรกบ้างเราให้ลูกค้าได้ลองรถผมบอกเลยได้ลองรถเนี่ยลูกค้ามาลองรถนั้นเขาลองนี้นี่ดูอย่างนี้ผมก็ทำให้ได้ไม่ใช่ปัญหาหรอก มินิคูเปอร์ นะจัดไปนะคันนี้นะออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์ก็ทำมาสคริปต์คาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบ็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมาออกรถผมไปผมไม่ได้ปล่อยสภาพเดิมๆ ถูรวยถูกกลางนี้นะปรับสภาพให้ทำสปาภายนอกภายในให้สปาห้องเครื่องให้ตรวจเช็ค44รายการให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คของเหลวให้เติมน้ำยาแอร์ให้เย็นฉ่ำชื่นใจณอากาศร้อน ถูกไหมประเทศเรามันร้อนถ้าแอร์ไม่เย็นเพลงไม่เพราะมาว่าผมได้เลยแอร์เย็นเพลงต้องเพราะนะครับเครื่องเสียงต้องดีโอ้โหผมไม่ชอบเลยรถคันไหนแอร์ไม่เย็นเพลงไม่เพราะสั่งทำใหม่หมดสั่งทำใหม่หมด นะครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนตัวอยากจะได้แอร์เย็นและเพลงเพราะอะไรขับรถไปถึงเหมือนกันนะครับรถดีหน่อยแล้วก็ว่าดีนะครับรถไม่ดีแล้วก็บอกว่าไม่ดีถูกไหมพอรถผมมันเดิมผมก็ต้องแจ้งว่ารถผมเดิม ถูกไหมครับ FC พี่เสือ นะครับ ฝาก FC ด้วย นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สดพี่เสือด้วยนะครับโอเค นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว นะครับ รู้สึกถูกอกถูกใจชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่เสือหน่อยนะครับ กับตัวนี้นะครับ Toyota Fortuner ก็บอกราคาไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาได้เลย Facebook Tiger Used Car YouTube Tiger Used Car สำหรับวันนี้ผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือกันขอเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าอยากให้ดูอยากให้พิมพ์อยากให้ดูเขาเรียกว่านะอยากให้รีวิวคันไหนพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์นะผมตามสั่งนะพี่เสือตามสั่งนะเอาไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า